ผมชอบ Google กับ Meta สองตัวเนี่ยมาก เพราะว่าไปแย่งโฆษณาเข้ามาหมด
ค่ะ
เรียกว่ามีอาวุธที่จะมาสร้างรายได้ให้เยอะมาก ผมว่าบริษัทที่ไปแย่งโฆษณาเข้ามาได้ แล้วก็ทำให้ชีวิตของประชาชนทั่วไปทั่วโลกเนี่ยง่ายขึ้นเนี่ย บริษัทนั้นเนี่ยคือบริษัทที่เป็นผู้ชนะ Apple ก็เป็นบริษัทที่ดีแต่ว่าคนมองว่ามันขาย gadget ขายมือถืออุปกรณ์บวกกับไอ้แอปพลิเคชันที่เก็บเป็น recurring fee มันโตขึ้นเรื่อยๆ มันก็ดีถึงจุดหนึ่งอะแต่ถามว่า product ใหม่มีหรือเปล่าก็ยังไม่เห็น ไอ้พวกต้นน้ำเนี่ยมันมีตั้งแต่ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยักษ์ใหญ่เลยระดับโลกจะมี Nvidia แต่อย่าลืมระหว่างทางมันก็ยังมี ASML ไม่ว่าจะแข่งกันยังไงเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกต้นน้ำขายให้ทุกคนได้หมดไม่มีปัญหาอะไรที่เหลือก็ไปแข่งกันเอง ส่วนตัวผมเชื่อฝีมือของอีลอน มัสก์นะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
valuation เรื่อง valuation การตีราคาหุ้นของเขาเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งมากกว่าผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาล
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากอัปเกรดความรู้แบบลงลึก ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ มาร่วมสนับสนุนพวกเราในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเพิ่มความรู้และเสริมสร้างชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นของคนไทยไปด้วยกันนะคะ ส่วนกับหุ้นของสหรัฐล่ะคะที่ผ่านมาตลาดก็ทำ all time high มาอย่างต่อเนื่องนะคะหุ้นในกลุ่มเทคก็เป็นที่นิยมมาก แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราเห็นความผันผวนของกลุ่มนี้มากขึ้นนะคะ บางตัวประกาศงบก็ดี แต่ว่าคือหุ้นลงนะคะ ยิ่งช่วงหลังๆ พวกสายซอฟต์แวร์นะคะ ราคาก็ลงเยอะเลยนะคะ อาจารย์ยังมองบวกกับหุ้นอเมริกาอยู่ไหมคะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดช่วงนี้คะ
อย่างที่ผมเรียนตอนต้นนะฮะคืออเมริกาขึ้นมาเยอะมากเพราะนั้นเนี่ย หลายคนก็เริ่มลดน้ำหนักผมเองก็ลดน้ำหนัก หุ้นอเมริกามาพักหนึ่งแล้ว นะครับ สมัยก่อนผมอาจจะเคยบอกว่าผมมีอันนี้ไม่รวมหุ้นไทยนะ
ค่ะ
อาจจะมีอเมริกาสัก 60-70% แล้วก็ ญี่ปุ่นสัก 15% ยุโรป ฮ่องกงอย่างละ15หรืออะไรหรือ 10% อะไรเงี้ย แต่วันนี้มันไม่ใช่วันนี้ผมเหลืออเมริกามากกว่า 35% ญี่ปุ่น 30% ผมมีญี่ปุ่นเกือบเท่าอเมริกานะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นฮ่องกงยุโรปอะไรก็ว่าไป นะ
ค่ะ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่า มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หุ้นอเมริกาที่ดีๆก็ยังมีอยู่เยอะมากนะเพียงแต่ว่า มันอิ่มตัว นะก็ต้องรอให้ผลประกอบการเนี่ย แสดงมาสักไตรมาส2ไตรมาสแล้วก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักหรืออาจจะลดน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ค่อยว่ากันไป ถูกไหมครับ อันนี้ต่างหาก
ค่ะ แต่ว่าพวกหุ้นในกลุ่ม tech ที่เขาลงทุนกันเยอะๆนะคะกำลังมีปรากฏการณ์ AI race เนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะนำไปสู่อนาคตที่ดี หรือว่าอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นที่คนกลัวว่ามันจะต้องมี bubble มีฟองสบู่แตกนะคะมีคนที่ไม่สำเร็จแล้วก็มีคนที่เจ๊งจากการลงทุนมหาศาลค่ะ
มีอยู่แล้วฮะอันนี้ไม่ต้องห่วง ใช่ไหมคงไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนนะต่อให้ธุรกิจที่มีอยู่แล้วในวันนี้เนี่ยใน
ค่ะ
Magnificent Seven บางคนก็อาจจะไม่ได้ผล ตามคาดก็ได้นะฮะ อย่าง ระบบคลาวด์ของบริษัทหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ตัวเลขอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับที่เขาเคยคาดไว้อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หมดการลงทุนเนี่ยแล้วผมบอกอย่างหนึ่งว่า ต่อให้เขาบอกตัวเลขมาเยอะแยะไปหมดแต่ถึงเวลาลงจริงถ้าเขาดูแล้วท่าทางไม่ดีก็อาจจะลด มูลค่าการลงทุนก็ได้ นะ ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญก็คงต้องปรับไปตามสภาพไม่ใช่บอกลงทุน100 billion หรือ200 billion US ดอลลาร์แล้วจะลงทั้งก้อนมันเป็นไปไม่ได้เขากำลัง estimate ประมาณการโปรเจกต์ ที่จะลงในหลายปีข้างหน้า แต่ถึงเวลาจริง ถ้าไม่ดีก็อาจจะไม่ลง หรือว่าถ้าการระดมทุนยากขึ้น ออกหนี้ตราสารหนี้ยากขึ้นหรือเพิ่มทุนยากขึ้น ก็อาจจะต้องลดจำนวนหรือถ้าธุรกิจไม่ดีก็อาจจะขายทิ้งไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตัวเลขที่ทุกคนบอกมาเนี่ยมันเยอะมาก นะฮะ
ค่ะ
ถ้าทุกคนลงหมดก็อาจจะ เรียกว่า over supply เอางี้ดีกว่า over supply แล้วอาจจะออกมา เยอะเกินไปจนกระทั่งผลตอบแทนนี่ไม่คุ้มค่าในระยะสั้น นะอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าผู้บริหารของบริษัท ยักษ์ใหญ่พวกนั้นฉลาดทุกคนผมบอกได้เลย
ค่ะ
ไม่งั้นทำบริษัทโตขนาดนี้ไม่ได้ ใช่ไหมอย่างเมตาเนี่ยผมดูสไตล์การบริหารของมาร์คซักเกอร์เบิร์กรู้เลย tough มากนะเพื่อนผมก็ทำงานอยู่ที่นั่น หลานผมก็ทำงานอยู่ที่นั่น นะบางทีปิดเครื่องตอนตี 3ยังมีอีเมลทักเข้ามาเลยบอกตี 3จะนอนแล้วเหรอ <laughs> เวลาเขาจะปลดคนก็ปลดทิ้ง10,000 คนเวลาจะรับทิ้งก็รับทิ้ง 2-3 พัน 5,000 แล้วก็ไปซื้อตัวชาวบ้านเข้ามานะคือบริษัทพวกนี้ทำงาน dynamic จริงๆผมบอกได้เลย
ค่ะ แต่ว่าคือเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะเป็น pioneer แรกๆนะคะของเมืองไทยที่ไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจนี้นะคะอาจารย์พอมองเห็น สัญญาณของ winner หรือเปล่านะคะที่ตลาดเขามองกันว่า Google จะชนะแล้วนะคะ Alphabet ดูมีทรงเป็น winner มากที่สุดนะคะเพราะเขาคงดูจาก การที่ Warren Buffett ไปซื้อนะคะอาจารย์ มองยังไงคะตอนนี้มันชัดเจนหรือยังว่าใครคือผู้ชนะในสมรภูมิ AI แล้วก็ Tech ตอนนี้
คือผมว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ได้หมดเอางี้ดีกว่า ใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนตัวผมชอบ Google มานานเพราะอะไรรู้ไหมเพราะก็ไปแย่งโฆษณาชาวบ้านเขาหมด ผมตาม
ค่ะ
ผมชอบ Google กับ Meta สองตัวเนี่ยมาก เพราะว่าไปแย่งโฆษณาเขามาหมด
ค่ะ
แล้วสิ่งมหัศจรรย์นี่ก็คือว่าอย่าง Google เนี่ย เขาทำในสิ่งที่โอเคตอนนี้อาจจะล้าสมัยไปแล้วอย่างใช่ไหมทุกคนไม่รู้อะไรก็ถาม Google อย่างเดียว Google Map อะไรสารพัดใช่ไหม
ค่ะ
ยังคิดเล่นๆนะถ้าสักวันหนึ่งเขาเก็บตังค์เนี่ย Google Map สมมุติพวกเราบอกว่าจะเดินทางจากจุด A ไปจุด B นะต้องจ่ายบาทหนึ่งใช่ไหมคุณจะดูแมปเขาต้องจ่ายบาทหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าวันหนึ่งก็ได้เป็นพันๆล้านนะ
ค่ะ
ถูกไหมแค่นั้นเองอ่ะคือไม่ต้องคิดอะไรมาก
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ใช้ฟรีไปเรื่อยๆนะก็ยังมี เรียกว่ามีอาวุธที่จะมาสร้างรายได้ให้เยอะมาก นะ ก็ผมว่าบริษัทที่ไปแย่งโฆษณาเข้ามาได้แล้วก็ทำให้ชีวิต ของประชาชนทั่วไปทั่วโลกเนี่ยง่ายขึ้นเนี่ย
ค่ะ
บริษัทนั้นเนี่ยคือบริษัทที่เป็นผู้ชนะ นะครับ Apple ก็เป็นบริษัทที่ดีแต่ว่าคนมองว่ามัน ขายแกดเจ็ตขาย มือถืออุปกรณ์บวกกับไอ้แอปพลิเคชันที่เก็บเป็น recurring fee มันโตขึ้นเรื่อยๆมันก็ดีถึงจุดหนึ่งอะนะแต่ถามว่า product ใหม่มีหรือเปล่าก็ยังไม่เห็นนะครับ
แล้วอย่าง Nvidia ล่ะคะที่ว่ากันว่าเป็น เหมือนกับ ขายพวกขายจอบขายเสียมนะคะคือใครจะชนะ Nvidia ก็อยู่ในช่วงที่เป็นต้นของลูปอยู่ดีนะคะอาจารย์มองหุ้น Nvidia ยังไงคะ
มันก็ดีฮะแต่มันขึ้นมาเยอะมากถูกไหมฮะมันไอ้พวกต้นน้ำเนี่ยมันมีตั้งแต่ โอ้โหเซมิคอนดักเตอร์ที่ผมพูดใช่ไหมไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยยักษ์ใหญ่เลยระดับโลกถูกไหมฮะ แล้วก็โอเคจะมี NVIDIA แต่อย่าลืมระหว่างทางมันก็ยังมี ASML
ค่ะ
นะซึ่งเป็นเครื่องที่มายิงเลเซอร์ทำชิปเล็กๆหลายชั้นหลายซับซ้อนแบบซับซ้อนซึ่งไม่มีใครทำได้ นะ
ค่ะ
คือไอ้พวกนี้คือพวกต้นทางมันยังไงมันก็ได้หมดไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้หมด นะก็เหมือนกับหลายคนที่บอกว่าในอนาคต Data Center ไอ้ตัวพลังงานเนี่ยที่จะจ่าย Data Center ก็จะเป็น
ค่ะ
winner คือได้หมด นะเพราะฉะนั้นไอ้พวกโรงไฟฟ้าโรงนิวเคลียร์อะไรต่ออะไรพวกเนี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนมองแต่ว่าไม่ได้กะว่ามันจะกำไร ขึ้นขึ้นลงลงแรงๆคงไม่ใช่ก็ ขายพลังงานเนี่ยนะมันก็จะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
นะรายได้จะสม่ำเสมอ
อืม
โตตาม inflation อะไรก็ว่าไป อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบ เพราะฉะนั้นพวกนี้แน่นอนอย่างที่
ค่ะ
คุณพูดถึงก็คือเป็น winner ไม่ว่าใครจะนั่นก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะแข่งกันยังไงเนี่ยไอ้พวกนี้คือพวกต้นน้ำอะ ขายให้ทุกคนได้หมด นะครับ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรที่เหลือก็ไปแข่งกันเอง
ค่ะ แล้วอย่าง Tesla ล่ะคะอาจารย์คะคือเครือของ Elon Musk เนี่ยนอกจากว่ามี Tesla แล้วนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะมี IPO ของ SpaceX เข้ามาไปรวมเอา XAI มาอีกนะคะ นี่ก็เป็น อีก megatrend หนึ่งของโลกด้วยเหมือนกันนะคะ เขาดูจะมีทรงเป็น winner ได้ไหมคะในระยะยาว
ผมว่า อีลอน มัสก์ที่เป็น genius คนหนึ่งนะของโลก นะในโลกเราเนี่ยที่ผมเห็นถ้าในธุรกิจนี้เนี่ย มีสตีฟ จ็อบส์ ใช่ไหม ที่คิดค้นไอ้มือถือ
ค่ะ
Apple ขึ้นมา แล้วก็มีอีลอน มัสก์ ที่ทุกคนยอมรับว่า genius นะครับ ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นคนที่ไปประยุกต์ใช้สิ่งที่คนเหล่านี้คิดขึ้นมา
ค่ะ
ผมส่วนตัวผมเชื่อฝีมือของอีลอน มัสก์นะจากดูจากผลงานเขาเนี่ยไม่มีใครมาเถียงว่า เขาไม่เก่งหรือไปก๊อปปี้ชาวบ้านเข้ามาไม่คงไม่มีใครพูดอย่างนั้นละ นะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
valuation เรื่อง valuation การตีราคาหุ้นของเขาเนี่ย มากเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งมากกว่า นะแต่ผมคิดว่าการที่เขาคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการ เปลี่ยนแปลง โลกของเราไปเยอะนะ คือถ้าพูดไปอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปเยอะ นะผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาล นะ ก็ ผมก็เชื่อว่าธุรกิจที่เขาทำมาก็คงมีนักลงทุนไปไล่ซื้อไล่ลงทุน เพียงแต่ว่าขอให้ดูราคาให้ดีก็แล้วกัน นะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะถ้าพอร์ตของอาจารย์เองนะคะดูจากบรรยากาศของสินทรัพย์ทั้งโลกนะคะแล้วก็การปรับตัวตอนนี้นะคะมีช่วงขึ้นมีช่วงลงมีช่วง rotation นะคะอาจารย์สนใจ สินทรัพย์ไหนแล้วก็กำลัง ให้น้ำหนักกับตลาดไหนมากที่สุดคะตอนนี้
ระยะสั้นเนี่ยถ้าเป็นระยะสั้นก่อน ระยะสั้นเนี่ย ตลาดหุ้นที่อาจจะต้องเทรดเร็วขึ้นหน่อยก็อาจจะเป็นตลาดหุ้นไทยถูกไหมครับเพราะมันเป็นการปรับตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อาจจะให้น้ำหนักเยอะพอสมควร นะหลังจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ถ้า ดู portfolio ที่อยู่นิ่งๆส่วนใหญ่เนี่ยอเมริกาเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกประมาณสัก 35% ไม่รวมไทยนะ แล้วก็ญี่ปุ่นเรามีประมาณ
ค่ะ
30% นะแล้วที่เหลือก็ ฮ่องกง ยุโรป เวียดนาม ไต้หวันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
2-3 ชื่อนั้นนิดหน่อยๆแต่จีนจะเยอะหน่อยจีนฮ่องกงจะเยอะหน่อยสัก 15% นะเป็นต้นแล้วก็ยุโรปก็ประมาณสัก15อะไรก็ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะมีทองคำกับคริปโตกับ bitcoin ไหมคะ
ทองคำมีแต่ว่า เรียกว่ามีส่วนหนึ่งที่ถือไว้เฉย ไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ
แต่มันต้นทุนต่ำมากมันนานแล้วอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือ เทรดเดอร์เข้าเทรดเข้าเทรดออกอันนี้เป็นเรื่องของเขาเรื่องสนุกสนานของเขานะครับ
ค่ะ
พวกทองคำเงินก็เทรดเข้าเทรดออกบางคนไม่มีเวลาก็ไปซื้อกองทุนทองคำหรือกองทุน
ค่ะ
เงินที่เรามีอยู่แล้วผมว่าง่ายดีไม่ต้องไปเทรดอะซื้อแล้วก็ซื้อสักพักพอใจขายทิ้งเนี่ยมีฮะ เรามีกองแล้วจริงๆเราผมเริ่มกระจายไปหลายๆเรื่องด้วยนะพวก แม้กระทั่ง กองทุน Defense จริงๆเราก็มีหุ้น
ค่ะ
Defense อยู่แล้วในอเมริกาแต่บางที
ค่ะ
เราไม่อยากไปเลือกหุ้นเราก็ไปซื้อกองทุนแทนนะก็ซื้อนิดหน่อย ซื้อกองทุน Space พวกยานอวกาศพวกเกี่ยวกับ
ค่ะ
เนี่ยโลกอนาคตเราก็มีกองทุนอันนี้ด้วย นะ ก็กระจายไป อย่างละนิดอย่างละหน่อยพวกนั้นแต่หลักๆอย่างที่ผมอยู่ก็ที่พูดถึงก็คือพวกนิ่งๆนะอเมริกาญี่ปุ่น
ค่ะ
ฮ่องกง ยุโรปสี่ตลาดคือตลาดที่นิ่งแล้วผมจัด portfolio ไว้นิ่งๆอย่างนั้นนะไม่ทำอะไรเท่าไหร่ นะแล้วที่เหลือ
ค่ะ
ก็ แล้วแต่ เทรดเดอร์ก็ไปเทรด
ค่ะในช่วงท้ายอาจารย์เฝ้าระวังปัจจัยอะไรไหมคะได้ตามฟังอาจารย์ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์บอกว่า ก็กังวลการจะ correction หรือว่าการปรับฐานของตลาดหลังจากที่ราคาสินทรัพย์ขึ้นมาเยอะเลยเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็มี correction ใหญ่ที่เป็น sell off ในช่วงต้นปีของทองของหุ้นเทคแล้วนะคะถือว่ามันจบหรือยังหรือว่าอาจารย์ยังระมัดระวังการปรับฐานที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ
มันต้องมีการปรับฐานอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงฮะผมอยู่ในธุรกิจนี้มา 30-40 ปีแล้ว บางทีดูดีไปหมดอ่ะแต่ถึงเวลาปรับฐานมันคือปรับอ่ะ โดยไม่มีเหตุผลก็มีหรือโดยมีเหตุผลก็มีเหตุผลที่ให้มันปรับฐานก็มีนะหรือไม่มีเหตุผลเพราะมันแพงเกินไปมันก็ปรับของมันเองอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะนั้น
ค่ะ
เราต้องเข้าใจ ว่าการปรับฐานเนี่ยเหตุผลเกิดจากอะไร ก่อน คือถ้าเราไม่เข้าใจแล้วไป ตกใจเหมือนอะไรก็ไม่รู้โดยไม่มีเหตุผลเราจะเสียหาย ถูกไหมครับ หลายครั้งเนี่ยที่ผมชอบยกตัวอย่างเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย มีระเบิดในรถไฟใต้ดินอังกฤษเนี่ย หุ้นไทยตกแรงกว่าในอังกฤษอีก
ค่ะ
มันมีเหตุผลที่ดีไหมต้องถามงี้ก่อน
ค่ะ
ไม่มี นะหรือแม้สมัยแรกๆเนี่ยที่ผมมาทำงานเนี่ย ดาวโจนส์เจอ Black Monday นะฮะ หุ้นไทยเราตกฟลอร์ไม่รู้เป็นเดือนแล้วมั้ง คุณอาจจะยังไม่ ได้ติดตามตลาดหุ้นตอนนั้นนะแต่ผมเห็นเนี่ยสมัยก่อน เขาพากย์ทางวิทยุไง รายงานราคาหุ้นทางวิทยุเราก็เปิดฟังระหว่างเราขับรถ
ค่ะ
โอ้โหฟลอร์หมดทั้งตลาด <laughs> เป็นอย่างนี้ติดต่อกันเป็นหลายอาทิตย์อ่ะเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
โดยตกแบบไม่มีเหตุผลนะ ถูกไหมฮะหลังจากนั้นมันก็ฟื้นขึ้นมาแต่ว่าผมใช้เวลาฟื้นนี่นานมากอันนี้เรียกว่าเป็นตลาดที่ ไม่มาชัวร์ยังไม่เติบโตยังไม่คนเล่นหุ้นนักลงทุนยังไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น อเมริกาตกแล้วก็ตกไปด้วยอะไรเงี้ย นะ เพราะนั้นเนี่ย เรื่อง correction เป็นเรื่องปกติ ถ้า correction เป็นเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะขึ้นอย่างทองเนี่ยสมมติทองขึ้นมาเป็นเส้นตรงเนี่ย จะลงไปสัก 5% 10% ผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าลง 20-30% อันนี้ไม่ปกติ เราต้องหาเหตุผลแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แต่ระหว่างลงเนี่ยเราก็ต้องเริ่มหาเหตุผลว่าเป็น
ค่ะ
normal correction หรือเปล่าการปรับตัวปกติหรือเปล่าถ้าใช่ก็โอเค
อืม
อาจจะถ้ามีเงินเหลือก็อาจจะซื้อเฉลี่ยไปนะแต่ถ้าคิดว่าไม่ปกติอันนั้นก็ต้องหนีเหมือนกัน
ค่ะ
นะก็
ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ